มึงกับพ่อมึงนี่หน้าตาเหมือนกันมากนะรู้ไหมโอ้ยมึงก็พูดเกินไป ไม่เหมือนขนาดนั้นหรอก บางทีกูแยกแทบจะไม่ มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่วะเพื่อน มาถึงแล้วทำไมไม่เรียกกูวะ มานั่งคุยแต่กับพ่อกู
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เปียกมงคลละส่งซิกแล้วให้ตายเหอะเปียกมงคลละส่งซิก
จบได้เพื่อนจบได้ มาจบมาจบเพื่อนมาจบมาจบเพนเพนมาจบเพน ว้า
What is this game, dude? Are you serious? Give me a green card! What are you doing? Holy shit!
Oh, don't do it. Oh, don't do it.
I don't have a green!
The fuck up, you nasty bitch. I don't know how the fuck you jumping my son, you little nasty ass nigga. Shut your little bitch ass up, you dirty bitch. Who the fuck is this long ass little jawbreaker looking ass nigga named Miss Mary?
12 tips on how to get a girlfriend.
Bathroom? Hurry back. You got it.
What I want, you got, but my...
Then he says, hurry back.
Save me, Pen.
Blocky.
Fiery.
Pencil. Baba. Loify. Icy. Revenge.
คุณเป็นผู้ชายแท้ๆหรือคุณเป็นเกย์
ผมก็เป็นผู้ชายแท้ๆนี่แหละครับ
ชอบผู้ชายไหม ชอบไหม
ไม่ชอบ ไม่ชอบครับผม
แคทเธอรีนยิงมาสิ
ได้ค่ะ
แคทเธอรีนแกทำอะไรเนี่ย ยิงมันไม่ใช่ยิงกู
ขอโทษค่ะหนูเลยผิด
ยิง
ได้ค่ะ
พี่ครับเดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูนะครับผม
หกคนนี้อ้างว่าตัวเองเป็นคนอีสาน แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวจริง อีก5คนโกหก
ว่าไงนะครับ
ครับผมท้องครับ
หนูท้องเหรอ
แม่นครับ <laughs> ตรวจมือแรกเนี่ย2 ขีดเลย
แล้วไง
เอ้าคือว่าของสี่คู่บ่า
พี่ไม่รับผิดชอบหรอก
เอ้าเจ้าคือว่าแนวนี้ตอน
เป็นคนเสนอให้พี่เอง
โอ้ยเจ้าอย่าพวกเบาจังสี่ถอหัวหน้า
ถ้าอยากรู้ว่าจะเอายังไงต่อ
เอ้า
ก็ไปถามเพื่อนหนูสิ
ถามมูผู้ใด
เพราะว่าพี่ก็เคยทำเพื่อนหนูท้อง
บักเบสนะมันท้อง
แป๊บหนึ่งกินทอดไข่ก่อน
มึงกินไข่ดาวกับซอสมะเขือเทศเหรอ มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ กูขอโทษ แต่กูชอบซอสมะเขือเทศ แต่ไข่ดาวต้องกินกับซีอิ๊ว ก็กูชอบซอสมะเขือเทศ
ผมรักสุขภาพครับ ผมรักขโมยครับ กระเป๋ากู
โอ้ โอ้ มันเกือบสั้น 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 มันเกือบสั้นเลย โอ้ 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 Go, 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 go.
กูนะวันเอ็ก พวกมึงยังกระจอก พวกมึงบ่ต้องเสือก เดี๋ยวมึงถืกกูตบ
พี่คะ พี่จะใส่อารมณ์ได้ไหมคะ คือหนูแค่งงว่าทำไมตก
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ พี่พูดจริง
Stupid.
会ったことない友達さ。
All right, man.
All right, well, let's go left.
Try.
Oh.
Well, he went this way, and then he went that way, and then he went this way, and then I go this way, and then I go that way. Oh God. Oh my God.
What just happened? Did you just chuck the glass?
I'm dead.
All my fellas. All my fellas. All my fellas.
บุคคลที่ผมไม่ชอบ มึง มึง มึง
<laughs>
พี่จะเล่น carry เนี่ย
ต้องการแทงต้องการแทง
กูจะ carry
ต้องการแทง
กูเล่นเป็นแต่ carry เนี่ยให้กูแทง
ต้องการแทงของแทงอ่ะ
สูญสิ้นความสามารถบุคลากรโดยใช่เหตุ
พี่ทุยทีมต้องการแทง
ไอ้หน้าเหี้ย
ยิงปืนทำไม ยิงคำค
คุณกับพี่โชคนะเป็นเกย์ คุณน่ะมันเป็นเกย์ queen ส่วนพี่โชคนะเขาเป็นเกย์ king
กูกำลังไปอยู่ กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ฮะว่าแอฟริกาไม่มีผีมาป้วนเปี้ยนแถวนี้อีกฮะ อยากตายรอบสองไหมเฮียเนี่ยเดี๋ยวจะเตะแม่ง
Em bùa vây thẹn thùng nhìn em quay gót đi mãi, anh đứng trên lặng trong mưa, dù rằng bên em đã có ai nhưng nơi đây anh vẫn còn.
ล่าสุดมอบตัวแล้วนะครับสำหรับผู้ต้องหาคดีข่มขืนควายที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากที่เป็นข่าวดังเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะฮะ
เหตุเกิดเมื่อยืนรอรถเมล์มีเด็กช่างผู้ชายต่างสถาบันสองคนมองหน้ากันแรงมาก กูคิดว่าอีกไม่ถึงนาทีมันต้องตีกันแน่ๆ ด้วยความที่กูค่อนข้างจะเป็นคนดี หรือเปล่านะครับ เลยตัดสินใจเดินเข้าไปแทรกกลาง เพื่อว่าเด็กมันจะเกรงใจผู้หญิงแล้วแยกย้าย แต่ผิดคาดเมื่อหนึ่งในสองคนนี้พูดว่า พี่ครับ ขอสลับที่ได้ไหมครับ ผมมีเรื่องจะคุยกับแฟน โอ้ my god
ลงแรงตึงๆฮีโรอีกตบไก่ อยากโชว์หล่อแต่พลาดโชว์กากมึงนึกคิดว่ามึงอยู่แรงโกแล้วมึงตึงเหรอ
โกแล้วพวกมึงแรงอะไรกระจอกกระจอกกันทั้งนั้นแหละ
กูแกนบาสเตอร์มึงไหวปะล่ะ
I try to get the waiter's attention by blinking in Morse code.
Why are you blinking so much?
I've got something in my eye.
Here, let me get it out.
No, thank you. I don't want to die. Bonjour, sir was blinking at me. Is this because your date is a freak? No. Very good then. Bon appetit.
Photosynthesis.
เหี้ยแม่งมาแล้วไอ้ปูไอ้เหี้ย
เกือบตายแล้วไอ้เหี้ย
มึงว่าแม่งไปยังวะ
กูไม่รู้ว่ะเดี๋ยวกูดูให้
เออส่งไปส่องเลยเบาๆด้วยไอ้เหี้ย
กูว่าน่าจะไปแล้วนะ
มันส่องซ้ายส่องขวา เออกูว่าไปแล้ว
กูว่ามันน่าจะไปแล้วว่ะ
เคลียร์เลยออกเลยด้วย